ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อเรื่อง Smart Switch นะครับก็คือภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่อุปกรณ์ประเภทอุปกรณ์ที่เลือกใช้ไปจนถึงกระทั่งแพลตฟอร์มที่ใช้นะครับเริ่มต้นเรามารู้จักกันถึงเรื่องของ Smart Device กันก่อนนะครับนิยามของ Smart Device เนี่ยหลายคนอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ Device ปกติกับ Smart Device แตกต่างกันอย่างไรนะครับ Smart Device ง่ายๆเลยนะครับก็คืออุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าระบบ network ของเราทำให้มีความสามารถในการสั่งงานจากภายนอกก็คือภายนอกพื้นที่ที่เราติดตั้งใช้งานนะครับ หรือว่าฟังก์ชันในเรื่องของการสื่อสารทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับก็คืออุปกรณ์ Smart Device เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับเราอาจจะไม่ใช่ใช้งานแค่ตัวเดียวหรือ2ตัวเราอาจจะใช้งาน 10-20 ตัวซึ่งฟังก์ชันที่พิเศษของ Smart Device เนี่ยครับก็คือ ไอตัว2ตัว3ตัว4ตัวถึง20ตัวเนี่ยครับสามารถทำงานร่วมกันได้โดยการสื่อสารกันนะครับ เป็นที่มาของฟังก์ชันที่3นะครับก็คือสามารถทำงานเป็นระบบอัตโนมัติได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมมีเซ็นเซอร์ที่เป็น Smart Device ในการตรวจจับการเปิดประตูของผมนะครับแล้วผมต้องการให้เวลาผมเปิดประตูเนี่ยหลอดไฟที่ติดตั้งอยู่ซึ่งเป็นหลอดไฟแบบ Smart Device เหมือนกันเนี่ยครับติดได้นะครับหรือว่าจะเป็นสวิตช์อัจฉริยะที่สามารถควบคุมได้ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ทีนี้ นอกจากสามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้แล้วเนี่ยครับก็จะเป็นสวิตช์ที่มีการทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ต่างๆทำให้หลอดไฟติดอัตโนมัติได้นะครับ จุดประสงค์ของการติดตั้งสวิตช์อัจฉริยะเนี่ยนะครับเราก็ต้องพึงระลึกถึงว่าในการติดตั้งอุปกรณ์อัจฉริยะเนี่ยครับเราต้องอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เราจะไม่ทำให้การติดตั้งอุปกรณ์อัจฉริยะของเราเนี่ยครับทำให้การใช้งานมีความซับซ้อนหรือว่ามีความลำบากก่อให้เกิดความไม่สบายต่อผู้ใช้งานนะครับยกตัวอย่างเช่นปกติทั่วไปตามบ้านตามเรือนเนี่ยนะครับก็คนจะใช้ติดกับกำแพงถูกไหมครับแล้วก็เวลาในการใช้งานเนี่ยก็คือกดที่ตัวสวิตช์เลยถ้าหากว่าเราเปลี่ยนจากสวิตช์ปกติแบบนั้นเนี่ยครับเป็นการเปิดปิดการใช้งานผ่านทางสมาร์ทโฟนอย่างเดียวหรือว่าระบบออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยครับมันก็จะก่อให้เกิดความไม่สะดวกสบายในการใช้งานนะครับเช่นผู้สูงอายุนะครับที่เขาเคยชินกับการกดเปิดปิดไฟตามผนังเนี่ยครับเขาก็ต้องเปลี่ยนมาใช้สมาร์ทโฟนเวลาเขาจะสมมติว่าเปิดปิดไฟทีนึงเนี่ยต้องหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาบางทีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้ก่อให้เกิดความไม่สบายได้นะครับยกตัวอย่างเหตุการณ์ข้างต้นนะครับ